เรียบร้อย
โอ้ สวัสดีครับ ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ morphane ทีวีครับ morphane ทีวี เออวันนี้เรามาแข่งงานที่ mahidol กันครับ mahidol เพราะว่าเป้าหมายของเราคือที่หนึ่งที่หนึ่งเป็นที่หนึ่ง สวัสดีครับวันนี้ผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับมาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า นี่นี่โอ๊ย วันนี้ครับผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับพี่พีรวิทย์พีรวิทย์ bboy พีครับมาเริ่มเลยดีกว่า เซลแคมเซลแคมเซลแคมมั่ว สวัสดีครับผม เอ้ยเหี้ยนานเกินแล้วครับคนต่อไปครับพี่ดิโน่ครับ
โอ้ยครับผมผมชื่อก่อนผมชื่อพีนัทครับ
เอ อ พี่ดิโน่ครับพี่ดิโน่ น้องต้าเอ้ยเอ้ย คนนี้คนนี้หล่อสุดหล่อสุดเลยครับมองกล้องหน่อยครับ
ชื่อยังเตอร์ครับ
พี่ยังเตอร์ครับยังเตอร์ครับส่วนคนนี้โอ้โหหัวหน้าทีมครับชื่อพี่ไซครับพี่ไซเขาหล่อจริงจังครับคนนี้ครับพี่ไซ
ครับผม
ส่วนคนนี้เออเป็นเพื่อนผมเองเป็นเพื่อนผมเองครับเป็นเพื่อนผมเองนี่ครับหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์เดินได้
ไม่เกี่ยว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  โชว์เดี๋ยวพี่โชว์สัก step
โดนนะโอ้โห
เอ้ยโอเคจบออกไป
เขาชื่อแปนนะครับเขาชื่อแปนคนนี้หล่อจริงครับเมื่อวานผมทักเฟซหนุ่มเซฟไปเขาไม่ตอบผมเลยครับ
เอาพี่เซฟพี่เซฟ
เขาชื่อเซฟเขาเขาชื่อเซฟตอนนี้น้องต้านะครับน้องต้าหล่อมาก แล้วก็คนนี้เหล่าเหล่าเหล่าน้องๆที่โรงเรียนครับเหล่าน้องๆที่โรงเรียน
จังหวะนี้ต้องดูครับไทยจังหวะนี้ต้องดู
จังหวะใช่ครับจังหวะนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าครับคนนี้หล่อจริงจังครับ โอ้ยสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอรุ่นพี่ด้วยโอ้ยเรามาเจอรุ่นพี่ด้วยแนะนำตัวดิแนะนำตัวดิ
ถ่ายวิดีโออีก สวัสดีครับ
เขาเป็น morphane รุ่นเก่า
มะนาวฮะ
มะนาวมะนาวมาจากอะไรครับมาจากไหนครับเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
saint gabriel
โอ้รุ่นนี้เท่าไหร่ครับ
แปดเก้าครับ
โอ้ พอแล้วครับ
บุหรี่ครับ บุหรี่ครับชอบครับ เป็นสิ่งไม่ดี บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีครับ
มาครับเรา โอ้โหนี่ตอนนี้กำลังแต่งตัวเตรียมพร้อมมาแล้วโอ้โหดูตั้งแต่พี่ไซ
หัวยันตีนหัวยันตีนซูมหัวยันตีน
พี่เติร์ก
มีเสียงก็
โอ้โห เราจะไปแข่งกันแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไปคว้าเงินรางวัลแล้วครับ
ครับโอ้โหตอนนี้ทุกคนหล่อมากหล่อโคตรโคตร
เยี่ยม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 
นำทีมโดยพี่มะนาว ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ตอนนี้เรากำลังจะไปแข่งนะครับโอ้โหมีไกด์ด้วย หันหน้ามามองกล้องหน่อยครับ yes น้องคนสุดท้ายดีมาก โอ้โห เฮ้ย เดินแบบ
ถ่ายนี่นี่ถ่ายนี่
โอ้โห
พี่น้องๆนะครับวันนี้เรามา
ไม่เห็นเลยอ่ะ
นะครับให้รู้ตัวว่าน่ารักขอเสียงหน่อยแล้ว จะบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมนะครับเวลา morphane ขึ้นแสดงเนี่ยมันจะมีการ beatbox ก่อนครับ beatbox คืออะไร beatbox คือ เป็นอย่างนี้นะครับ ขอเสียง เข้าจังหวะด้วยนะครับ ทำตามนะครับ
โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้หัวหน้าทีมหล่อมาก อืบเจีย นั่นไงเขามาแล้ว ยำเซิร์กยำเซิร์ก
Verbal vomit, I keep it one, one, one hundred. Not the skill, but you can call me Ebonics. Ebonics. Sideshows going nutty, dumbing out. Take the wrong turn and get your roof stomped out. Old school dance goes over me and my crew. Uh, the stoners we can hide like Shaggy from Scooby-Doo. I'm whiskey, I'm hip. I ain't got no crazy pimp, but I'm a couple of tacos short of a combination. Get on your head like a shower from the gravel where the scallions dope deals be going south. Recon swivel, metal flower was a fast quarter, fuck a slow nickel, six bucks an hour. Six bucks an hour. From the rooter to the tutor, he's the driver, I'm the shooter, don't be fucking with my crew. Baller gadgets, iPods and trio phones, sidekicks and ringtones. Go hard or go home. Go home. Go hard, go hard, go hard. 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 Go hard, go hard, go hard.
A little bit of loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see all the stars. What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real. So I let go, watching you turn your back like you always do, face away and pretend that I'm not, but I'll be here 'cause you're all that I got.
ไม่รู้อ่ะไม่ใจบอกอ่ะ
รู้จักพีนัทปะ
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกเติร์ก
อ้าวก็บอกกางเกงก็ก็บอกรองเท้าสีดำ
รองรองเท้าสีดำแดงอ่ะอ๋อคนนั้นน่ะนะพีนัท
เออเนี่ย
ว่าอะไรหน้าใครพีนัทมากอ่ะ อ๋อ โอเคโอเค
All that bullshit's for the birds. You ain't nothing but a dog, child. Always hoping for the worst. Waiting for me to fuck up. You regret the day when I find another girl, yeah. You know just what I need, you know just what I You are now in tune with your wacky favorite D J, D J Ill Will.
อ่าเป็นไงครับเต้นเสร็จแล้วครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีนะครับก็อาจจะไม่เป็นตามที่คาดหวังแต่ว่าเราก็ทำกันเต็มที่ที่สุดนะครับ
อ๋อ
สนุกมากแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณตากล้องด้วยครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมาก
อ๋อสวัสดีครับ
เบยงจุน
ไม่ทราบว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อชื่อชื่อกิ๊กค่ะ
กิ๊กเหรอครับโอ้โห ยืนมานานยังครับเมื่อย